สิ่งดีๆที่อยากมอบให้ ไม่ใช่แค่ความสุขใจ แต่พาคุณห่างไกลโรคภัย กับเราอโรคยาวาไรตี้
สวัสดีครับคุณผู้ฟังผมนนทัศน์ใจจิตนะครับร่วมกับทีมงานสื่อมวลชนเสียงสันตินะครับรับหน้าที่ดำเนินรายการอโรคยาวาไรตี้นะครับวาไรตี้ดีๆที่ไม่ได้มีแค่ความบันเทิงนะครับแต่จะพาให้คุณผู้ฟังห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆที่อยู่รอบตัวเราโดยการรู้เท่าทันและก็ป้องกันไว้ก่อนนะครับโดยมีนายแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนายแพทย์เกรียงศักดิ์วัฒนาศิรกุลแพทย์ประจำเกรียงศักดิ์คลินิกเป็นที่ปรึกษาประจำรายการนะครับความสวยความงามในปัจจุบันครับถือเป็นเรื่องปกติสำหรับวัยรุ่นหนุ่มสาวนะครับรวมถึงวัยทำงานในหลายๆท่านกันไปแล้วนะครับคงไม่มีคุณผู้ฟังท่านไหนนะครับบอกว่าอยากแก่ใช่ไหมครับคุณผู้ฟังแต่แล้วมันเกี่ยวอะไรกับความสวยความงามล่ะวันนี้ผมมีข้อมูลจากคุณหมอมาฝากคุณผู้ฟังกันนะครับในหัวข้อตาแฟชั่นกับอันตรายต่อดวงตาเอ๊ะจะเป็นอย่างไรเราจะมาติดตามพร้อมกันในช่วงหน้าครับ
Yeah. Oh, oh, yeah. Ooh, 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 ooh. Ah, ah. Yeah, yeah, yeah. จากคนเข้มแข็งไม่เคยแพ้ไม่ยอมให้ผู้ใดกลับมาอ่อนไหวอ่อนแอไม่เหลือภาพคนที่เข้มแข็งตั้งแต่พบเธอชีวิตเปลี่ยนไปหัวใจต้องยอมแพ้มันแพ้ทางคนอย่างเธอ ตัวแค่นี้ตัวแค่นี้ดูน่ารักแปลกใจนักทำไมถึงทำได้แบบนี้เกิดมาไม่เคยไม่เคยรักใครมากมายเท่ากับเธอ ตื่นมาก็เพ้อและฝันละเมอภาพเธอมาล้อนทุกคืน ต่อจากนี้หมดทั้งหัวใจไม่ขอให้ใคร ถอดคิ้วเล็บไว้ให้เธอไปไม่ต้องคืนไม่ต้องคืน เก็บไว้ที่เธอให้ทั้งตัวให้ทั้งใจ ฝากไว้ได้ไหมเธอ ที่เป็นแบบนี้เพราะเธอนั้นเป็นคนที่แสนดี จะมีอีกไหมแบบเธอคนนี้ที่จะเข้าใจฉัน เธอเปลี่ยนฉันไปให้เป็นอีกคนเพราะใจของเธอนั้นชนะใจคนอย่างฉัน ตัวแค่นี้ ดูน่ารัก แปลกใจนักทำไมถึงทำได้แบบนี้ เกิดมาไม่เคย ไม่เคยรักใครมากมายเท่ากับเธอ ตื่นมาก็เพ้อหลับฝันละเมอภาพเธอมาล้อนทุกคืน ต่อจากนี้หมดทั้งหัวใจไม่ขอให้ใคร ถอดคิ้วเล็บไว้ให้เธอไป ไม่ต้องคืน ไม่ต้องคืน เก็บไว้ที่เธอให้ทั้งตัว ให้ทั้งใจ ฝากไว้ได้ไหมเธอ Yeah. โอ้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  ตัวแค่นี้ ดูน่ารัก แปลกใจนักทำไมถึงทำได้แบบนี้ เกิดมาไม่เคย ไม่เคยรักใครมากมายเท่ากับเธอ ตื่นมาก็เพ้อหลับฝันละเมอภาพเธอมาล้อนทุกคืน ต่อจากนี้หมดทั้งหัวใจไม่ขอให้ใคร ถอดคิ้วเล็บไว้ให้เธอไป ไม่ต้องคืน ไม่ต้องคืน เก็บไว้ที่เธอให้ทั้งตัว ให้ทั้งใจ ฝากไว้ได้ไหมเธอ Oh, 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 yeah. Oh, da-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 da. Ah, ah, yeah, yeah. Oh, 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 oh.
คำว่าตาแฟชั่นหรือว่า คอนแทคเลนส์แฟชั่นนะครับคือการนำคอนแทคเลนส์นะครับชนิดที่มีสีต่างๆมาใช้เพื่อความสวยงามในอดีตเนี่ยนะครับคอนแทคเลนส์สีอาจจะนำมาใช้เพื่อลดความรู้สึกด้อยของผู้ป่วยที่มีปัญหากับกระจกตาเช่นใส่ปกปิดกระจกตาที่มีแผลเป็นสีขาวนะครับทำให้ เป็นสีดำมองเห็นคล้ายกระจกตาและก็ม่านตาของคนปกติหรือว่าใช้กับผู้ป่วยที่ไม่มีม่านตา ให้สามารถสู้แสงแดดได้มากขึ้นนะครับในระยะ ห้าถึงหก ปีที่ผ่านมากระแสการใช้คอนแทคเลนส์สีเพื่อความสวยงามก็แพร่กระจายจากเกาหลีใต้แล้วก็ญี่ปุ่นมาสู่ประเทศไทยนะครับโดยอาจจะมีการระบายสีต่างๆลงบนผิวกระจกตาเช่นสีฟ้าสีเขียวหรือแม้แต่สีชมพูนะครับโดยอาจจะเป็นรูปร่างคล้ายม่านตาหรือว่าเป็นลวดลายต่างๆทำให้ใบหน้าดูแปลกตาขึ้นแล้วก็เป็นจุดสนใจของผู้พบเห็นได้ง่ายขึ้นนะครับจึงเป็นที่นิยมมากในหมู่วัยรุ่นนะครับแต่ว่าอันตรายเนี่ยมีแน่นอนนะครับเราจะมาเรียนรู้ข้อมูลจากคุณหมอพร้อมกันนะครับในช่วงรู้ไว้ใช่ว่าครับ
รู้ไว้ใช่ว่า
ครับคุณผู้ฟังคอนแทคเลนส์สีแตกต่างกับคอนแทคเลนส์ตาโตอย่างไรอ่าคุณหมอแนะนำไว้อย่างนี้นะครับว่าคอนแทคเลนส์ตาโตคือคอนแทคเลนส์สีชนิดหนึ่งที่มีการนำสีมาวาดบริเวณผิวคอนแทคเลนส์นะครับให้มีลักษณะรูปร่างคล้ายม่านตาแต่จะมีขนาดวงของสีโตกว่าขนาดกระจกตาดำปกตินะครับและสีที่ใช้ทำจากวัสดุที่ให้ความแวววาวของสีมากขึ้นทำให้ผู้ที่ใส่คอนแทคเลนส์ตาโตเนี่ยจะแลดูเหมือนกระจกตาดำมีสีสันสดใสและก็มีขนาดของดวงตาดำโตขึ้นแต่ก็ไม่ได้ทำให้เปลือกตาเปิดโตได้มากขึ้นแต่อย่างใดนะครับแล้วคอนแทคเลนส์แฟชั่นมีอันตรายต่อดวงตาหรือไม่อ่าอันนี้คุณหมอบอกว่าอันตรายที่เกิดจากคอนแทคเลนส์แฟชั่นเนี่ยแบ่งออกได้เป็นสองประเภทนะครับก็คือเกิดจากการใช้คอนแทคเลนส์ซึ่งเป็นอันตรายเช่นเดียวกับการใช้คอนแทคเลนส์ทั่วไปจะเป็นยังไงคุณหมออธิบายแบบนี้นะครับว่าอาจจะทำให้กระจกตาอักเสบเป็นหนองจากการใช้คอนแทคเลนส์ผิดวิธีนะครับไม่รักษาความสะอาดหรือว่าใช้คอนแทคเลนส์ ตอนนอนด้วยใส่ตอนนอนด้วยเนี่ยนะครับก็จะทำให้มีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อที่บริเวณกระจกตาแล้วก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาถึงขั้นตาบอดได้เลยทีเดียวนะครับนอกจากนั้นการใส่คอนแทคเลนส์มาเป็นระยะเวลานานๆอาจจะทำให้เกิดอาการภูมิแพ้ที่เปลือกตาอาจจะทำให้มีอาการระคายเคืองตาแดงไม่สบายตานะครับแล้วก็ใส่คอนแทคเลนส์ได้ไม่ทนนานจนกระทั่งไม่สามารถใส่ได้ในที่สุดเลยนะครับ และประเภทที่สองคุณหมอก็บอกว่าเกิดจากการใส่คอนแทคเลนส์แฟชั่นเนื่องจากคอนแทคเลนส์แฟชั่นเนี่ยนะครับมีขายกันอย่างแพร่หลายทั่วไปราคาก็ไม่แพงมากด้วยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าราคาถูกเกินไปคุณหมอก็บอกว่าอาจจะไม่มีการควบคุมทั้งคุณภาพวัสดุนะครับบางกรณีอาจจะเกิดจากอาการดวงตาแพ้ต่อวัสดุที่ทำคอนแทคเลนส์ก็ได้นะครับหรือว่าสีที่นำมาระบายบนผิวคอนแทคเลนส์ได้ดังนั้นอาจจะทำให้เกิดอาการแพ้ได้นะครับดังนั้นผู้ที่สนใจจะใช้คอนแทคเลนส์แฟชั่นคุณหมอก็แนะนำว่าควรจะเลือกซื้อชนิดแล้วก็แหล่งซื้อคอนแทคเลนส์ที่น่าเชื่อถือโดยเฉพาะ กรณีที่ไปซื้อที่ตลาดนัดหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ใช้วิจารณญาณเอานะครับแล้วก็คุณหมอก็แนะนำว่าควรจะใช้เฉพาะในกรณีที่จำเป็นศึกษาแล้วก็ดูแลรักษาความสะอาดอย่างถูกต้องด้วยนะครับรวมทั้งใส่ในระยะเวลาให้น้อยที่สุดเมื่อหมดความจำเป็นก็ให้ถอดออกทันทีนะครับแล้วก็คุณหมอย้ำว่าห้ามใส่คอนแทคเลนส์นอนเด็ดขาดอืมอาจจะทำให้ตาบอดได้โอ้น่ากลัวทีเดียวนะครับเรื่องของตาผ่านไปครับคุณผู้ฟังในช่วงหน้าเราจะกลับมาพูดคุยกันต่อถึงขนตาปลอมอ่าจะเกี่ยวข้องกับดวงตาหรือว่าทำอันตรายดวงตาของเราได้ไหมเดี๋ยวเราจะมาติดตามต่อในช่วงหน้านะครับแต่ช่วงนี้ผมมีบทเพลงมาฝากคุณฟังนะครับในช่วงบทเพลงจากใจครับ
บทเพลงจากใจ
ยังก็ยังไม่พอนะยังไม่พอนะทำเท่าไรก็ยังไม่พอก็เลยต้องทำเข้าไปนะทำมันเข้าไปหนักแค่ไหนห้ามท้อยังไม่เคยได้หยุดพักเหนื่อยก็อย่าพักใจไม่เคยได้เติมให้เต็มเสียดายที่คำว่าชีวิตมีด้านเดียวทุกวัน just the same Yeah. Uh-huh. ชวนนะชวนสักวันนะมาสักคืนนะมาเราเรื่องด้วยกันสักทีเรื่องงานก็พอสักวันนะลืมมันสักคืนมาทางนี้ทางนี้เพลงนี้เป็นของเธอนะทำให้เธอนะ Let me entertain you ให้คืนนี้เป็นของเธอนะมาได้เลยก็ฉันรอเธออยู่ Bring it back ชีวิตชีวามาให้เวลาหัวใจ Let my music light your fire come on out Bring it back ชีวิตชีวาเพราะมันเป็นของเรา It is the won't let you down my baby Bring it back ชีวิตชีวาให้เวลาหัวใจ Let my music light your fire come on out Bring it back ชีวิตชีวาเพราะมันเป็นของเรา It is the won't let you down my baby Honey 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 shorty shorty เอาหัวใจฉันไปได้เลย ชั่วโมงนี้เป็นของเธอแล้วไม่ต้องสนใคร อย่าทำเฉยอย่าเฉย Baby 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 move it take it everything will be alright ล่องลอยด้วยกันในคืนนี้ me and you have fun tonight ฉันใส่หัวใจเอาไว้ในบรรยากาศแห่งเสียงเพลง และฉันใส่ความสุขในคำร้องทำนองที่บรรเลงที่บรรเลงให้เธอ ฉันอยากเห็นเธอทำเพื่อตัวเองสักบ้างเมื่อคลื่นเครง ให้เธอปลดล็อกที่ขังใจปลดปล่อยชีวิตชีวา มาบรรเลงมาบรรเลงกับฉัน Bring it back ชีวิตชีวาให้เวลาหัวใจ Let my music light your fire, come on out. Bring it back ชีวิตชีวาเพราะมันเป็นของเรา It is it won't let you down my baby. Bring it back ชีวิตชีวาให้เวลาหัวใจ Bring it back ชีวิตชีวาเพราะมันเป็นของเรา Won't let you down, my baby.
Bring It Back นะครับบทเพลงของวง อี ที ซี เพลงนี้ก็เป็นอีกบทเพลงหนึ่งนะครับที่ส่งพลังใจให้กับคนที่กำลังท้อแท้ใจนะครับก็ขอให้บทเพลงนี้มอบกำลังใจให้กับคุณผู้ฟังทุกๆท่านด้วยนะครับรายการอโรคยาวาไรตี้ของเราและสื่อมวลชนเสียงสันติรวมถึงองค์พระเยซูคริสต์เจ้าก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคุณผู้ฟังทุกๆท่านด้วยนะครับเรามาติดตามกันต่อดีกว่านะครับว่าขนตาปลอมคืออะไรและใช้เพื่อประโยชน์อย่างไรนะครับคุณหมอบอกว่าขนตาของมนุษย์ปกติจะมีทั้งที่เปลือกตาบนแล้วก็เปลือกตาล่างข้างละประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ เส้นนะครับโดยขนตาบนเนี่ยก็จะยาวแล้วก็หนามีลักษณะงอนกว่าขนตาล่างนะครับขนตามีหน้าที่ตามธรรมชาติก็คือป้องกันสิ่งแปลกปลอมเข้าตาเช่นเหงื่อจากบริเวณหน้าผากหรือว่าฝุ่นผงต่างๆนะครับนอกจากนั้นเนื่องจากเป็นสิ่งที่ปรากฏอยู่บนใบหน้าของมนุษย์นะครับความสวยความงามก็ต้องเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับแล้วก็มีการกระพริบเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลาจึงทำให้เป็นจุดสนใจจุดหนึ่งของใบหน้าเลยทีเดียวนะครับดังนั้นคนที่มีขนตาน้อยหรือว่าบางหรือว่าไม่งอนงามเนี่ยก็เลยนำวัสดุที่ทำเป็นขนตาปลอมมาติดเพื่อเพิ่มบุคลิกให้น่าสนใจขึ้นกับใบหน้าของเรานะครับ แล้วขนตาปลอมมีกี่ชนิดมีความแตกต่างกันอย่างไรคุณหมอบอกว่าปัจจุบันขนตาปลอมเนี่ยมีความหลากหลายทั้งชนิดวัสดุที่ทำราคาแหล่งที่ขายนะครับโดยอาจจะจำแนกความคงทนได้เป็นสองชนิดดังนี้นะครับหนึ่งคือขนตาปลอมชนิดชั่วคราวนะครับโดยทั่วไปมีลักษณะเป็นแผงขนตาปลอมที่ลักษณะเป็นลวดลายขนาดและก็สีสันต่างๆนะครับผู้ใช้ก็จะทากาวบริเวณแผงขนตาให้ติดกับบริเวณขอบเปลือกตาบนหรือว่าขอบเปลือกตาล่างนะครับเมื่อต้องการเลิกใช้ตอนเย็นก็สามารถถอดออกแล้วก็ติดใหม่ในวันต่อๆไปได้นะครับ ต่อไปคือขนตาปลอมชนิดถาวรคือการนำขนตาปลอมเป็นเส้นๆนะครับแล้วก็ใช้กาวปักเข้าไปบริเวณรูขนตาทีละเส้นเลยนะครับก็จะทำให้ขนตาปลอมเนี่ยติดกับบริเวณขอบเปลือกตานานหลายสัปดาห์หรือว่าอาจจะเป็นเดือนได้เลยนะครับแล้วถ้าถามว่าขนตาปลอมมีอันตรายต่อดวงตาหรือไม่คุณหมอก็บอกว่าอันตรายของขนตาปลอมอาจจะเกิดขึ้นได้หลายขั้นตอนแบบนี้นะครับหนึ่งคือการแพ้วัสดุที่นำมาทำเป็นขนตาปลอมหรือว่าแพ้กาวที่นำมาติดขนตาปลอมเนี่ยนะครับก็อาจจะทำให้บริเวณขอบตาแดงหรือว่าบวมหรือว่าอาจจะทำให้ติดเชื้อได้นะครับรวมไปถึงการสะสมของเชื้อโรคบริเวณแผงขนตาก็อาจจะทำให้มีปัญหาเปลือกตาอักเสบตามมาได้นะครับรวมถึงการหลุดของขนตาปลอมเข้าไปในดวงตาหากมีการขยี้ตาซ้ำก็อาจจะทำให้กระจกตาเป็นแผลแล้วก็ติดเชื้อที่กระจกตาดำได้นะครับดังนั้นการใช้ขนตาปลอมคุณหมอก็แนะนำไว้แบบนี้ครับว่าควรเลือกใช้เมื่อกรณีจำเป็นเหมือนคอนแทคเลนส์เลยนะครับแล้วก็เลือกซื้อชนิดแล้วก็จากแหล่งขายที่น่าไว้วางใจนะครับแล้วก็ดูแลรักษาความสะอาดเป็นอย่างดีมากยิ่งขึ้นเพื่อป้องกันอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นกับดวงตาของเราได้นะครับเพราะฉะนั้นดวงตาเป็นหน้าต่างของหัวใจครับแล้วก็ดวงตาเป็นสิ่งที่คนอาจจะมองเห็นเป็นอย่างแรกเมื่อพูดคุยกับเราเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณฟังไม่มั่นใจก็สรรหามาเพิ่มเติมได้แต่ว่าสิ่งต่างๆที่ธรรมชาติสร้างไว้พระเจ้าปั้นเราไว้แบบนี้สวยงามอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องเติมแต่งอะไรให้มันมากมายครับถือว่าเป็นข้อมูลที่มีประโยชน์มากๆเลยครับสำหรับข้อมูลในวันนี้ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากรองศาสตราจารย์นายแพทย์ศักดิ์ชัยวงศกิติรักษ์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ
ดูตาแดงๆใครแกล้งมือหรือบอกน้อง
ไม่ต้องมาจ้องไปทำอะไรก็ไป
บอกหน่อยเถอะพี่น้องนี้อดห่วงไม่ไหว
ไม่เป็นอะไรไม่เป็นอะไรอย่ามาเศร้าเสีย
อาการมันฟ้องขอน้องเป็นที่ปรึกษา
อย่าห่วงเลยนะเห็นไหมน้ำ ตาไม่มี
อกหักแน่ๆจีบยังไม่ติดละสิ
ทำเป็นรู้ด
ก็น้องของพี่ไม่รู้ได้ไง
ี อยากอยู่เงียบๆนะพี่ขอร้อง
ดูสิไล่น้องเห็นเป็นคนอื่นไกล
อยากอยู่คนเดียวสักพักได้ไหม
จะแอบร้องไห้เสียน้ำตาก็บอกมาเลย
จะห่วงจะแซวพอแล้วไม่อยากจะฟัง
อยากอยู่ลำพังใจตั้งจะไม่วุ่นเลย
ห่วงพี่จริงๆพี่ซึ้งใจแล้วอกเอ่ย
จะไม่วุ่นเลยจะไม่วุ่นเลยเธอได้สองร้อย ตาแดงๆไปโดนสาวได้แกล้งมา
ตาดำๆไม่ต้องมาทำพูดจา
ตาบวมๆอีกเดียวก็น้ำท่วมตา
ตาใสๆไปไหนก็ไปไม่ต้องมา
อาการมันฟ้องขอน้องเป็นที่ปรึกษา
อย่าห่วงเลยนะเห็นไหมน้ำตาไม่มี
อกหักแน่ๆจีบยังไม่ติดละสิ
ทำเป็นรู้ด
ก็น้องของพี่ไม่รู้ได้ไง
ี อยากอยู่เงียบๆนะพี่ขอร้อง
ดูสิไล่น้องเห็นเป็นคนอื่นไกล
อยากอยู่คนเดียวสักพักได้ไหม
จะแอบร้องไห้เสียน้ำตาก็บอกมาเลย
จะห่วงจะแซวพอแล้วไม่อยากจะฟัง
อยากอยู่ลำพังใจตั้งจะไม่วุ่นเลย
ห่วงพี่จริงๆพี่ซึ้งใจแล้วอกเอ่ย
จะไม่วุ่นเลยจะไม่วุ่นเลยเธอใจสองร้อย จะไม่วุ่นเลยจะไม่วุ่นเลยเธอใจสองร้อย จะไม่วุ่ เลยจะไม่วุ่นเลยถ้าได้สองร้อย
ครับคุณผู้ฟังมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการในวันนี้แล้วนะครับคุณฟังคุณผู้ฟังครับทางรายการของเรามีหนังสือเล่มเล็กๆนะครับที่จะทำให้เรารู้ถึงความหมายของคำว่ารักและคุณค่าของการใช้ชีวิตอย่างมีสติปัญญารวมถึงบทเรียนทางไปรษณีย์ด้วยนะครับเรื่องอื่นๆอีกมากมายที่จะทำให้คุณผู้ฟังรู้สึกอัศจรรย์ใจกับข้อคิดคำสอนและก็แนวทางในการดำเนินชีวิตที่คุณผู้ฟังอาจจะไม่เคยพบมาก่อนนะครับซึ่งนั่นอาจจะทำให้คุณผู้ฟังพบกับคำตอบที่แท้จริงในหลายๆด้านของชีวิตก็ได้นะครับสำหรับผู้ที่เรียนจบบทเรียนแล้วนะครับเราก็ยังมีประกาศนียบัตรมอบให้ด้วยนะครับทั้งหมดนี้ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับเพียงแค่เขียนจดหมายแล้วติดต่อเรามาได้นะครับที่สื่อมวลชนเสียงสันติตู้ปนหนึ่งสามหนึ่งปนจเชียงใหม่รหัสไปรษณีย์ห้าศูนย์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 หรือส่งมาเป็นอีเมลก็ได้นะครับที่ วี โอ พี แอท วอยซ์ออฟพีซ ดอท โอ อาร์ จี หรือโทรศัพท์เข้ามาหาเราก็ได้นะครับที่หมายเลข ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สอง หก ห้า สี่ นะครับสำหรับวันนี้ครับคุณฟังขอทิ้งท้ายด้วยข้อความจากพระคริสตธรรมคัมภีร์นะครับที่ว่าเพราะเราคือพระเยโฮวาห์พระเจ้าของเจ้ายุดมือขวาของเจ้าไว้คือเราเองพูดกับเจ้าว่าอย่ากลัวเลยเราจะช่วยเจ้าหากเราท้อแท้หมดหวังและหมดกำลังใจรวมถึงมีความหวาดกลัวนะครับขอให้คุณฟังนึกถึงพระคำข้อนี้ไว้และอธิษฐานฝากชีวิตของคุณฟังไว้กับองค์พระผู้เป็นเจ้านะครับแล้วพระองค์จะทรงนำให้คุณฟังผ่านปัญหาต่างๆที่คุณฟังเผชิญอยู่นั้นไปได้อย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ผมและทีมงานสื่อมวลชนเสียงสันติต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนขอพระเจ้าทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกๆท่านสวัสดีครับ
คิดการใหญ่ เราจะไปให้ถึงจุดหมายของพระองค์ คิดการใหญ่ ประกาศไปจนถึงสุดปลาย เพื่อพระองค์ พระองค์ทรงมีแผนการที่อยู่เหนือเกินความเข้าใจ พระองค์นำไปที่ไหนเราจะติดตามไปทุกแห่ง ขออยู่ในพระทัยพระองค์เท่านั้นสิ่งที่สำคัญคือเราต้องเดินด้วยความเชื่ออยู่ด้วยความหวังประกาศเรื่องความรักพระเจ้าไปแม้สิ่งที่ต้องทำจะยากแค่ไหน หากเป็นแผนการพระองค์จะไป ทำให้สุดใจ เราจะคิดการใหญ่เพื่อย
กพระนามพระองค์ คิดการใหญ่ เราจะไปให้ถึงจุดหมาย ของพระองค์ คิดการใหญ่ ประกาศไปจนถึงสุดปลาย เพื่อพระองค์ พระองค์ทรงมีแผนการที่อยู่เหนือเกินความเข้าใจ พระองค์นำไปที่ไหนเราจะติดตามไปทุกแห่ง ขออยู่ในพระทัยพระองค์เท่านั้นสิ่งที่สำคัญคือเราต้องเดินด้วยความเชื่ออยู่ด้วยความหวังประกาศเรื่องความรักพระเจ้าไปแม้สิ่งที่ต้องทำจะยากแค่ไหน หากเป็นแผนการพระองค์จะไป ทำด้วยสุดใจ เราจะคิดการใหญ่เพื่อยกพระนามพระองค์ พระองค์ทรงมีแผนการที่อยู่เหนือเกินความเข้าใจ พระองค์นำไปที่ไหนเราจะติดตามไปทุกแห่ง ขออยู่ในพระทัยพระองค์เท่านั้นสิ่งที่สำคัญคือเราต้องเดินด้วยความเชื่ออยู่ด้วยความหวังประกาศเรื่องความรักพระเจ้าไปแม้สิ่งที่ต้องทำจะยากแค่ไหน หากเป็นแผนการพระองค์จะไป ทำด้วยสุดใจ เราจะคิดการใหญ่เพื่อยกพระนามพระองค์